สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่uza14 กันนะ วันนี้เราอยู่กันกับอยากเล่าสปอยหนังในภาพยนตร์เรื่อง Six Headed Shark Attack ไอ้หลามหกหัว กลัวจังเลยละงา ก็ยินดีต้อนรับกลับมาสู่จตุภาคสุดท้ายของโคตรฉลามที่ไม่รู้แม่งจะมีหัวเยอะไปถึงไหนนี่ถ้าคนดูคลิปกูงอกกันเยอะเหมือนหัวพวกมึงก็คงจะดีถ้าเป็นแบบนั้นกำลังใจคงจะมีไม่มากก็น้อยและสำหรับใครที่ฟอร์ม <laughs> อะไรอีกล่ะที่พร้อมจะฟังสปอยแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองกันด้วยนะครับ และหากว่าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้วในวันนี้คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือเข้าไปที่ siamks.com คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และสำหรับเรื่องราวของฉลาม6หัวเกิดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโกโดยที่นั่นเองนะครับได้มี lab research ที่พวกนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองอะไรบางอย่างกับฉลามจนมันเนี่ยเกิดวิวัฒนาการกลายเป็นไอ้หลาม6หัวแต่ดูแลบของพวกมันซะก่อนชิบหายกูนึกว่าห้องส้วมลอยได้และสุดท้ายก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่พอตัวของไอ้หลามดันหลุดออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละเข้ามางาบพวกเขาตายกันทั้งแลบและเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนานถึง4ปีวิลเลียมและภรรยาที่เป็น life coach เรื่องความรักคอยจัดสรรเชื่อมความสัมพันธ์ของคู่รักให้กลับมาหวานแหววซึ้งกินใจเต็ม 100% กับกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ที่ตัวของวิลเลียมและภรรยาได้ดูแลธุรกิจนี้อยู่ก็มีกลุ่มหนุ่มสาวแก่เฒ่าได้เข้ามาร่วมโครงการนี้กับพวกเขาเพราะว่าปัญหาเรื่องชีวิตคู่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะขนาดชีวิตคู่ของตัววิลและแม้แต่ซาร่าภรรยาของเขาเองก็ไม่มีอะไรราบรื่นจนทำให้กิจกรรมวันนี้มีแต่เพียงตัวเขาเพียงลำพังเท่านั้นที่คอยดูแลแขกและขณะที่วิลกำลังให้ทุกคนเล่นเกมเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในด่านแรกเขาก็ได้วอวิทยุไปหาผู้เตรียมงานลูกน้องของเขาทั้งสองคนที่มีชื่อว่าแบรดและเรเบคก้าโดยได้สั่งงานให้ทั้งสองคนนั้นไปเตรียมของรางวัลไว้บนแพเพราะกิจกรรมของคู่รักต่อไปที่พวกเขาต้องเล่นคือการว่ายน้ำไปเป็นคู่คู่ไหนไปถึงแพก่อนจะได้รับชัยชนะและได้รับรางวัลทั้งหมดไปและเมื่อพวกเขาได้เตรียมของเสร็จแล้วเจ้าแบรดก็ไม่สามารถที่จะละสายตาจากความใหญ่ของแฟนเขาได้จึงชวนเรเบคก้าไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่านะจ๊ะซึ่งในระหว่างทางที่พวกเขากำลังนั่ง surfboard ตรงไปที่ลับตาผู้คนนั้นพวกเขาเนี่ยก็ถูกจู่โจมโดยฉลามหกหัวที่ได้โผล่มาละงับจนตายไปทั้งคู่ส่วนวิลหลังจากดูแลกิจกรรมของคู่รักทั้งหมดเสร็จเขาเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อมาหาแบรดว่าพวกมึงทำงานเสร็จกันหรือยังแต่ว่าก็ไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาครับวิลก็เลยสั่งให้คู่รักคนอื่นๆไปใส่ชุดว่ายน้ำเตรียมตัวกันให้พร้อมกิจกรรมต่อไป รับรองว่าแน่นเปี้ยแน่นเปี้ยพร้อมๆกับกำชับว่า6 โมงเย็นเมื่อไหร่ให้พวกคุณวิ่งไปเล่นกิจกรรมนี้ในทันทีก่อนที่เขาจะขอตัวไปเช็คดูคนงานของเขากันก่อนเพราะดูเหมือนอยู่ๆพวกนี้จะหายตัวไปซะเฉยๆแต่เมื่อวิวไปถึงนะครับเขาก็ต้องตกใจเพราะดันไปเจอข้อเท้าของลูกน้องเขาแทนและเขาก็จำได้ว่านี่มันตีนไอ้แบดนี่ว่าหยิบหายแล้วไงงานนี้ส่วนทางฝั่งของเจ้าคู่รักคนอื่นๆพอจัดการเตรียมตัวอะไรได้สำเร็จพวกเขาก็พากันวิ่งแจ้นยกทัพก็ลงน้ำเพื่อว่ายไปให้ถึงแพที่จัดกิจกรรมในทันทีและในระหว่างที่กำลังรอคนสุดท้ายว่ายขึ้นแพมานั้นทางเจ้าวิวเนี่ยก็เห็นว่าพวกคู่รักกำลังพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังเจอกับอะไรเขาจึงว่ายน้ำตามพวกเขาไปด้วยจนโผล่พรวดมาถึงแพแต่ว่าคราวนี้นะครับก็ดันมีศพของชายคนหนึ่งลอยตุ๊เป้งขึ้นมาทุกคนทั้งหมดเนี่ยต่างพากันช็อกไปตามๆกันวิวพอเห็นอย่างนั้นก็รู้เลยว่านี่มันร่างของเจ้าแบทติฟาดุกที่เป็นหนึ่งในคู่รักก็บอกว่านี่มันฝีมือของฉลามขาวแน่นอนกูเคยเจอมาก่อนพวกมึงดูหน้ากูสิกูแก่กว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยไอ้พวกวัยรุ่นต่างๆพอเห็นหน้าตะลุงนั้นต่างก็เชื่อไปตามๆกันคนแก่จะหลอกเด็กเลยพวกเขาทั้งหมดจึงใช้มือเนี่ยพากันตะกุยน้ำ <laughs> มันเรียกตะกุยป่ะวะดึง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 เพื่อกลับไปยังเรือของแบทและเรเบคก้าที่ลอยตุ๊เป้งอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อไปถึงเนี่ยทุกคนก็พบว่ามันไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยไอ้หนุ่มฮิปปี้ที่เป็นคนชอบฝึกพลังจิตเพราะเมียของมันนั้นชอบด่ามันบ่อยๆเขาเลยใช้พลังจิตเพื่อฝึกควบคุมจิตใจให้เย็นลงก็พูดกับวิวด้วยความใจเย็นว่าเราน่าจะหนีออกจากที่นี่นะลุงเรือก็อยู่นี่แล้วเพ่นไปเลยแต่วิวนั้นต้องการที่ตามหารีเบคก้าก่อนพอเราเจอแต่ศพแบดยังไม่เจอศพรีเบคก้ากูไม่ไปไหนหรอกเว้ยเขาเลยบอกให้พวกคู่รักคู่อื่นให้รออยู่บนเรือลำนี้แหละเดี๋ยวเขาเนี่ยจะขึ้นไปบนฝั่งอีกรอบเพื่อออกตามหาตัวของรีเบคก้าให้เจอโดยครั้งนี้นะครับเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากดุ๊กแต่แกมีเมียเด็กไม่ต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพพอไปถึงที่ชายหาดลุงดุ๊กก็หยิบเอาลูกกระสุนปืนไฟมาประดิษฐ์ใส่เข้ากับขาตั้งของร่มจนกลายเป็นหอกระเบิดที่เมื่อแทงไปโดนอะไรแล้วรับรองว่าตุ่มต่ำแน่นอนวิวเห็นอย่างนั้นก็ถามว่านี่เฮียจะทำอะไรไอ้เจ้าลุงดุ๊กก็ตอบว่ารีเบคก้าเนี่ยน่าจะตายไปแล้ว surely dead มึงไม่ต้องหวังหรอกว่ามันจะรอดเดี๋ยวที่กูตามมึงมาด้วยเนี่ยคือกูอยากฆ่าไอ้หลามไว้ก่อนที่ตัวของลุงดุ๊กจะเดินลงไปในน้ำและใช้มีดกรีดไว้ที่มือพร้อมกับปล่อยให้เลือดหยดติ๋งๆลงไปในทะเล
มึงมาเลยไอ้หลาม
ทางฝั่งของไอ้หลามเองไม่ต้องท้ากูก็มาจริงๆพอตาลุงลุกเห็นหัวดำๆมันโผล่มาก็ใช้หอกทิ่มไปที่หัวจนเกิดแรงระเบิดดังเป้งเจ้าหลามก็ชักแงกๆก่อนจะนอนนิ่งคาที่ส่วนลุงดุกหันมามองตาของวิวทันทีและบอกกับเขาว่าโหดแบบนี้มีกูคนเดียวลุงดุกดิกผู้กล้าฉลามขาว แต่ว่าไอ้หลามมันก็ไม่ตายครับมึงพูดจบยังล่ะไอ้แก่พี่แกก็พูดขึ้นมาก่อนจะงาบตัวของลุงดุกไปคนละท่อน
เยอะอย่ามองเซ่ยๆดิสวยกูด้วยเยอะ
ก็คงไม่มีทางไหนที่จะช่วยลุงดุ๊กคนเก่งของเราได้แล้วไอ้เจ้าวิวจึงอาศัยจังหวะที่ไอ้หลามมันกำลังยุ่งอยู่ว่ายกลับไปบนเรือแต่ก็ต้องตกใจอีกรอบพอไอ้คู่รักจอมซนอย่างฮิปปี้แม่งดันขับเรือไปชนโขดหินเพราะต้องการที่จะหนีโอ้โห ควายเอ้ยแบบนี้ก็ต้องว่ายกลับไปที่เกาะเหมือนเดิมสิแต่ทางฝั่งของคู่รักบนเรือนั้นก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่ายไปแล้วก็ฉลามงับหำแน่นอนแต่วิวก็บอกว่าเรือมันกำลังจมมึงอยากอยู่ก็อยู่ไปนะ
กูไปละ
และเมื่อเห็นว่ามันไม่มีทางเลือกอะไรแล้วพวกเขาทั้งหมดก็พากันว่ายตุ้ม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 ขึ้นไปบนฝั่งกันจนหมดและเมื่อวิวว่ายมาถึงคนสุดท้ายเมียของไอ้หนุ่มแฮปปี้จอมด่าก็ได้เข้ามาต่อว่าวิวว่าเขาเป็นต้นตอเรื่องราวทั้งหมดเจ้าเจมส์ที่เป็นอีกหนึ่งในคู่รักได้วิ่งเข้ามาและต่อยหน้าเจ้าหนุ่มฮิปปี้โทษฐานที่ไม่รู้จักคุมปากเมียไอ้เจ้าหนุ่มฮิปปี้ก็หันมาและพูดในใจว่าแล้วมึงมาต่อยกูทำไมไปต่อยเมียกูนุ่นก่อนที่จะเริ่มรวบรวมพลังงานและลมปราณที่หมุนเวียนอยู่รอบตัว
เฮ้ยจริงมึงทำให้กูโมโห ยืนรวมพลังปราณ
อ้าวมันเป็นเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย
มักลูกแบนมึงแบนแน่นอน
เมื่อรวมพลังเสร็จเรียบร้อยไอ้หนุ่มฮิปปี้ก็กระโดดเข้าไปและเริ่มซัดกับเจมในทันทีเอาแล้วมึงจะตีกันทำห้อยอะไรวะเนี่ยและเมื่อทุกคนมาตั้งสติได้ว่าไม่ได้ดูการ์ตูนอยู่นะเว้ยนี่หนังซีเรียสพวกเขาก็พบกับพายุใหญ่ที่กำลังตั้งเขาและคงจะถล่มท้องทะเลนี้อีกไม่นานซึ่งเมียของเจ้าฮิปปี้ก็เกิดสติแตกขึ้นมาอีกรอบพร้อมกับบอกว่าเมื่อเกิดพายุจนเกิดน้ำขึ้นสูงเกาะนี้จะจมอยู่ใต้ทะเลทางวิวก็เสริมกับเธอว่าจริงแท้แน่นอนพวกเราต้องรีบเผ่นไปที่ lighthouse ก่อนที่น้ำจะท่วมและไอ้หลามจะมาแดกเราจนหมดแต่ว่าเมียของไอ้ฮิปปี้เนี่ยก็ไม่ฟังคำของวิวเพราะซวยอยู่เนี่ยก็เป็นเพราะมึงไม่ใช่เหรอพร้อมกับพูดว่าตอนที่มาที่เกาะนี้ฉันสังเกตว่ามันมีแลบพวกทหารลอยเอ้งเม้งอยู่กลางทะเลถ้าเราไปถึงแลบได้ระดับน้ำก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเธอได้เพราะถ้าน้ำขึ้นสูงแลบก็จะลอยอยู่เหนือน้ำเช่นกันพวกเขาทั้งหมดจึงตกลงปรงใจเอาไงก็เอาวะไปที่แลบนั้นแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยปัญหาใหม่มันก็เกิดขึ้นครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนี่มันแลบหรือห้องส้วมไอ้เจ้าคู่รักผิวสีคนหนึ่งก็ต่างอุทานออกมาว่า
อุ้ยตายนี่มันแลบหรือห้องขี้ลอยน้ำ
ว่องสิแบบนี้มันจะปลอดภัยเลยกลัวมาตายเร็วกว่าเดิมเมียของไอ้ฮิปปี้เนี่ยก็เถียงว่าแล้วมึงจะไปไหนอะ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีมึงอะ
ก่อนที่พวกผู้คนทั้งหมดจะเริ่มทะเลาะกันอีกรอบไอ้เจ้าวิวที่โคตรจะปวดกระบาลก็ขอตัวออกไปค้นหาเผื่อจะมีอะไรที่ใช้ได้บ้างก็ไปเจอกับวิทยุทหารเก่าแก่อันหนึ่งที่แม่งถูกทิ้งร้างมา4 ปีแล้วยังสามารถใช้งานได้ปกติเขาก็พยายามที่จะวอขอความช่วยเหลือแต่ก็ดันไปวิทยุติดไปที่เรือของเมียเขาแทนซึ่งก็คือซาร่าที่ตอนนี้กำลังขับเรือมาที่เกาะพอก็บอกว่าฉันไม่เห็นพวกคุณอยู่ที่เกาะเลยหายหัวไปไหนกันหมดส่วนเจ้าวิวก็บอกให้เมียเขาว่าอย่ามาที่นี่มันอันตรายมันมีไอ้หลามหกหัวคอยงับแล้วคนแดบะซึ่งสัญญาณเนี่ยก็จับไม่ได้ความเพราะมันตัดไปก่อนเธอเลยบอกให้ลูกน้องขับเรือตรงไปที่เกาะเลยตัดกลับมาที่ฝั่งวิวอีกรอบในขณะที่เขากำลังพยายามซ่อมวิทยุไอ้เจ้าหนุ่มฮิปปี้ก็ดันร่วงลงไปในช่องตรงกลางพอเผลอไปรวบรวมพลังปราณไม่ถูกที่จนทำให้เมียนักแหกปากต้องมานั่งเรียกชื่อเขาอยู่ไกลๆก่อนที่มันจะโผล่เข้ามาพร้อมกับไอ้หลามสามหัวที่มีพลังหดหัวได้ด้วยก่อนจะเริ่มงับตัวของทั้งเมียและไอ้หนุ่มฮิปปี้ไปแดกทั้งคู่เลยพอทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ต่างขวัญหนีดีฝ่อรีบกระโดดลงน้ำกลับไปที่เกาะตามเดิมจนเมื่อมาถึงชายฝั่งไอ้คู่รักผิวสีก็เริ่มนึกขึ้นได้ ว่าเราไม่น่าทะเลาะกันเลยเนาะถ้าเรายังดีกันอยู่เราคงอาจจะไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนที่จะเริ่มประกบปากจูบกันมันใช่เวลาเหรอวะเนี่ยไอ้หลามหกหัวที่เริ่มจะหมั่นไส้ก็เริ่มวิวัฒนาการตัวเองโดยการใช้หัวที่เหลือเดินมาบนบกเฮ้อนี่มึงใช้หัวที่เหลือเป็นขาเหรอวะเนี่ยคงไม่มีใครอยากเชื่อว่าผู้กำกับมึงคิดได้ยังไงไอ้คู่รักผิวสีจึงยอมจำนนด้วยดียอมให้แม่งแดกไปเลยดีกว่ากูรับไม่ได้จริงๆส่วนคนที่เหลืออยู่รีบวิ่งตรงไปที่ lighthouse อยู่ข้างหน้านี้ไม่ไกลหรอกรีบไปเพราะไอ้หลามแม่งวิ่งตามมาแล้วใช่แล้วครับไอ้หลามมันวิ่งตาม <laughs> และก่อนที่มันจะเวอร์ไปกว่านี้เจ้าวิวที่โผล่มาพร้อมกับมีดหั่นเนื้อก็พุ่งกระโจนออกมาจากโขดหินเย้ยชัวเอฟเฟกต์ไม่ต้องกูพากเองเฮ้ยเจอเฮ้ยจุดไอ้หลามที่ถูกตัดหัวไปหัวหนึ่งก็ถึงกับอารมณ์เสียกูยอมก็ได้ว่าครั้งนี้ฝากไว้ก่อนเถอะมึงก่อนที่จะรีบเผ่นลงน้ำกลับไปส่วนทุกคนที่เหลืออยู่ก็รีบเผ่นไปที่ lighthouse และหาของอะไรก็ตามที่ยังใช้ได้ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันหาของอยู่นั้นเมียเด็กของลุงดุกที่มีประวัติดมกาวก็เริ่มเห็นภาพหลอนว่ามีลุงดุกนั้นมาเรียกเธอก็เลยวิ่งตามเสียงเรียกไปที่โขดหินเธอเริ่มชูไม้ชูมือ Praise the sun ไอ้หลามที่งอกหัวเสร็จก็กระโดดมาเขมือบเข้าให้ส่วนพวกคนที่อยู่ใน lighthouse นอกจากจะเจอถังแก๊สพร้อมกับปืนไรเฟิลและกระสุนเมื่อวิ่งกลับมาหาเด็กสาวก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนช่างหัวมันเตอะไอ้หนุ่มเจมส์ที่ทำหน้าที่คอยสอดส่องอยู่บนยอด lighthouse ก็บอกว่าเจอเรือมาลำหนึ่งวิวที่ขึ้นไปดูบนยอดก็รู้ว่าเป็นเรือของเมียของเขานั่นเองแต่ว่าเขาจะทำอะไรได้ล่ะนอกจากเฝ้าดูเหตุการณ์ที่มีไอ้หลามโผล่ออกมาพร้อมกับว่ายลนวนเวียนเปิด ulti ติด speed แบบ The Flash ที่คนเล่น ROV ต้องรู้จักจนเกิดพายุใหญ่ดูดเรือของพวกเขาจนจมลงทะเลไปโอ้ย shit นี่มันยอดฉลามชัดๆซึ่งสุดท้ายแล้วเมียของเขาก็ไม่รอดทำให้วิวเนี่ยเกิดอาการโกรธแค้นเจ้าฉลามนี่เป็นอย่างมากเลยสั่งให้เจมส์ขอยิงปืนไรเฟิลและแมรี่แฟนของเจ้าเจมส์จะไปช่วยเขาในการวางกับดักเพื่อล่อไอ้หลามมาใกล้กับถังแก๊สส่วนนายเนี่ยก็ยิงถังแก๊สนี้ให้ระเบิดดังตุ้มไปเลยส่วนเจ้าเจมส์ก็บอกว่าเชื่อมือกูเหอะก่อนที่ทั้งสองคนจะเริ่มไปฝังแก๊สไว้ใต้ทรายแต่ว่าเจ้าหลามก็ไม่ต้องการที่จะรอให้มากความตัวของมันก็เดินขึ้นฝั่งเพื่อพยายามจะมางาบพวกเขาในทันทีซึ่งเจ้าเจมส์แทนที่มันจะทำตามแผนมันก็ได้ใช้ปืนไรเฟิลเนี่ยยิงเป้งไปที่หัวของไอ้หลามจนมันตายไปหัวหนึ่งไอ้หลามที่ยังเหลือรอดอีก5หัวก็คิดในใจว่ามึงจะเอาใช่ไหมมันเลยงับไปที่ซากของไอ้หลามที่ตายไปแล้วก่อนที่จะกระชากมาจนขาดและเหวี่ยงหัวนั้นไปที่ยอดของ lighthouse จนระเบิดดังตุ้มไอ้เจ้าเจมส์เนี่ยก็ตายคาที่สิครับสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับซุปเปอร์ฉลามโอ้โหเก่งขนาดนี้มึงต้องไปร่วมทีมกับอเวนเจอร์แล้วทั้งวิวและแมรี่ที่เหลือกันอยู่2หน่อก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีแต่ว่าไอ้หลามเนี่ยก็ดันขอเวลานอกขอกลับไปงอกหัวก่อนนะจ๊ะทำให้พวกเขาทั้งสองคนมีเวลาที่จะว่ายกลับเรือไปซึ่งเมื่อไปถึงเรือของรีเบคก้าได้วิวก็พยายามที่จะพาแมรี่นั้นหนีแต่ไอ้หลามที่งอกหัวเสร็จแล้วก็เข้ามาขัดขวางแต่กูจำได้ว่าเรือมันรั่วไม่ใช่เหรอวะไอ้เจ้าหลามเนี่ยก็พยายามที่จะทำลายเรือให้แหกวิวจึงลงไปและใช้หอกเข้าต่อสู้กับมันจนทำให้ถังแก๊สเนี่ยร่วงลงมาติดกับปลายหอกที่วิวได้สู้กับมันอยู่และเมื่อเห็นอย่างนั้นแมรี่จึงหยิบเอาปืนพลุและยื่นให้กับวิวใช้ยิงมันซะจะได้ตายไปด้วยกันนี่เลยแต่ว่าพอเขายิงออกไป ปืนเนี่ยมันก็เปียกน้ำครับทำให้ไม่มีอะไรออกไปนอกจากควัน ทั้งสองคนจึงรีบกระโดดหนีออกไปที่เกาะกันอีกรอบ ส่วนทางไอ้หลามหกหัวเองก็ไม่ยอมแพ้ พยายามวิ่งตามขึ้นไปบนฝั่ง ซึ่งในขณะที่มันตามพวกเขามาเนี่ยไอ้หอกที่วิวใช้แทงมันอยู่บนเรือก็ติดมันมาด้วย ซึ่งมันก็ลากมาพร้อมกับถังแก๊สที่ห้อยอยู่บนหอกนั้นอย่างพอดิบพอดี แถมตัวของมันก็ดันวิ่งมาติดโขดหิน จนไม่สามารถที่จะกระเสือกกระสนไปต่อได้ มันจึงกลับกลายเป็นเป้านิ่ง ให้วิวได้ใส่ลูกกระสุนลูกใหม่ เพื่อยิงไปที่ถังแก๊สนั้น ถ้าจะฆ่ามันแล้วก็จะต้องทำลายหกหัวพร้อมๆกัน ปิ้วตั้มไอ้หลามเนี่ยก็ตัวแตกตายคาที่ และเรื่องราวจตุภาคสุดท้ายของอภิมหาโคตรทำเงิน ที่ไหนสักที่ในจักรวาลนี่แหละ ก็ได้จบลงไว้เพียงเท่านี้ หรือใครจะเถียงผมว่ามันไม่ทำเงินเนี่ย มันก็คงไม่มีต่อกันมา4ภาคหรอกนะ จะบอกให้ และสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมยูซ่า uza14 ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้